ครับก็สวัสดีเด็กๆชั้นป.3 นะครับ ในครั้งนี้ ก็พบกับครูอูในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ศักราช นะมีเรื่องของพ.ศ.ใช่ไหมครับแล้วก็ค.ศ.นะแล้วก็แถมด้วยฮิจเราะห์ศักราช นะก็คือฮ.ศ.นะครับอันนั้นก็พอรู้เรื่องรู้ราวกันไปแล้วนะครับ พอมาในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะครับเพราะว่าทางวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย ต้องการให้รู้ความเป็นมาเป็นไปของโรงเรียนและชุมชน แต่เนื่องจากที่ทุกวันนี้เราติดเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์ โควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นการค้นหาข้อมูลของโรงเรียนและชุมชนเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการสืบค้น นะครับวิธีการสืบค้นแล้วก็ หัวใจหลักๆของการสืบค้นละกันนะครับ ไปกันเลย ที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกนะครับเราต้องรู้ว่าวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเนี่ยมีอะไรวิธีการสืบค้นแบบไหนนะครับต่อมาคือเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน พอเราใช้วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนได้แล้วเนี่ย เราก็จะมีเหตุการณ์หรือเป็นข้อมูลนั่นเองนะครับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน เราจะรู้ในส่วนของตรงนี้ พอเรามี ข้อมูลแล้วนะครับ สิ่งนี้จะส่งต่อไปให้กับ การแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในโรงเรียน และชุมชนโดยใช้เส้นเวลา นะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงครูอูก็มีวิดีโอสรุปสั้นๆมาให้ เด็กๆได้ดูอีกเช่นเคยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.3 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
นักเรียนเคยสืบค้นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนบ้างไหมครับ วันนี้ผมจะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนกันก่อนนะครับ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจะทำให้นักเรียนเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้ ซึ่งโรงเรียนแต่ละแห่งจะมีประวัติความเป็นมา และเหตุการณ์สำคัญแตกต่างกันนะครับ มาดูประวัติโรงเรียนกันนะครับ จะมีข้อมูลโรงเรียนในอดีต และข้อมูลโรงเรียนในปัจจุบัน มาดูข้อมูลโรงเรียนในอดีตกันก่อนนะครับ ข้อมูลในอดีตจะเกี่ยวกับปีที่ตั้งโรงเรียน ชื่อผู้อำนวยการคนแรก จำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนในปีแรก ศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญในโรงเรียน สถานที่สำคัญในโรงเรียน ข้อมูลโรงเรียนในปัจจุบันจะเกี่ยวกับชื่อโรงเรียน ที่ตั้งของโรงเรียน ชื่อผู้อำนวยการและครูประจำชั้น จำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน จำนวนนักเรียนในชั้นของนักเรียนนะครับ มาดูหลักฐานและแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนกันนะครับ หลักฐานและแหล่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถใช้เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนได้แก่ ป้ายประวัติโรงเรียน ประกาศนียบัตรและถ้วยรางวัลต่างๆ ห้องสมุดโรงเรียน ป้ายประกาศของโรงเรียน เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน หนังสือที่พิมพ์ขึ้นในโอกาสสำคัญต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถสอบถามประวัติความเป็นมาของโรงเรียนได้จากบุคคลต่างๆ เช่น ครู พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เป็นต้นนะครับ มาดูวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนกันนะครับ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ
ขั้นที่ 1 ตั้งคำถาม เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัยสนใจใคร่รู้ ดังตัวอย่าง เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน เช่น โรงเรียนก่อตั้งเมื่อไร โรงเรียนมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ขั้นที่ 2 เสาะหาแหล่งข้อมูล และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อกำหนดประเด็นคำถามแล้ว จึงสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ จากหนังสือ เอกสาร บันทึก บุคคลที่รู้เรื่องราวของโรงเรียน หรือแหล่งความรู้อื่น ๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ ขั้นที่ 3 เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้น ขั้นที่ 4 การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ หลังจากรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงเรื่องราวให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันแล้ว จึงนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆให้น่าสนใจ เช่น การเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การจัดนิทรรศการ การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลา
การแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนโดยใช้เส้นเวลา เมื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนตามขั้นตอนแล้ว นักเรียนสามารถนำข้อมูลดังกล่าว โดยการใช้เส้นเวลาเพื่อแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ดังนี้นะครับ นี่คือเส้นเวลาแสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญ นักเรียนจะเห็นว่าเส้นเวลาจะมีจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สำคัญ และจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์สำคัญนะครับ เริ่มต้น เมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2552 โรงเรียนได้เข้าร่วมประกวดโครงการโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ ต่อมาโรงเรียนปิดประกาศให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน สิ้นสุดวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2552 โรงเรียนได้รางวัลโรงเรียนสะอาดน่าอยู่จากผู้ว่าราชการจังหวัด มาดูการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนกันนะครับ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนจะทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนได้นะครับ มาดูหลักฐานและแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนกันนะครับ หลักฐานและแหล่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถใช้เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชนได้แก่ สถานที่สำคัญในชุมชน เช่น พิพิธภัณฑ์ ห้องสมุดชุมชน ที่ว่าการอำเภอ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนะครับ หนังสือ เอกสาร หรือเว็บไซต์ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน เช่น ประวัติความเป็นมาของชุมชน จำนวนประชากรในชุมชน สถานที่สำคัญของชุมชน เป็นต้นนะครับ มาดูวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนกันนะครับ เมื่อต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน นักเรียนสามารถสืบค้นเหตุการณ์สำคัญได้โดยใช้วิธีการต่างๆ ดังนี้นะครับ
ขั้นที่ 1 ตั้งคำถาม เพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัยสนใจใคร่รู้ ดังตัวอย่าง เหตุการณ์สำคัญของชุมชน เช่น ชื่อของชุมชนมีความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชนมีอะไรบ้าง ขั้นที่ 2 เสาะหาแหล่งข้อมูล และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อกำหนดประเด็นคำถามแล้ว จึงสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ จากหนังสือ เอกสาร บันทึก บุคคลที่รู้เรื่องราวของชุมชน หรือแหล่งความรู้อื่น ๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ ขั้นที่ 3 เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้น ขั้นที่ 4 การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจ และน่าเชื่อถือ หลังจากรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงเรื่องราวให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันแล้ว จึงนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ให้น่าสนใจ เช่น การเขียนรายงาน การเล่าเรื่อง การจัดนิทรรศการ การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลา
การแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยใช้เส้นเวลา นักเรียนครับ การแสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชน สามารถแสดงเป็นแผนภาพ โดยการใช้เส้นเวลาเพื่อให้เห็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน ดังนี้นะครับ นี่คือเส้นเวลาแสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญ นักเรียนจะเห็นว่าเส้นเวลาจะมีจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สำคัญ และจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์สำคัญนะครับ เริ่มต้น 1 ถึง 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2549 พิธีเปิดงานมหกรรมพืชสวนโลก ต่อมา 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2549 ถึง 27 มกราคม พ.ศ. 2550 การจัดแสดงพันไม้ชนิดต่างๆ สิ้นสุด 28 มกราคม พ.ศ. 2550 พิธีปิดงานมหกรรมพืชสวนโลก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูอูนำมาให้ดูเป็นคลิปวิดีโอสรุปนะครับ ก็สำหรับ วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อหลักๆ คือวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน อันนี้หัวข้อ1นะครับ ส่วนถัดมาก็คือวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของ ชุมชนนะครับ อันนี้ก็อันอย่างที่2นะครับ ก็จะมีโรงเรียนและชุมชน นะครับ ซึ่งจะ สังเกตได้ว่า นะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตได้ว่า ส่วนที่ใช้วิธีการสืบค้นเนี่ย จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะครับมีขั้นตอนที่คล้ายกันและเหมือนกันเลยนะอย่างแรกเลย ในการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเนี่ย จะมีทั้งหมด 4 ขั้น นะครับ มีทั้งหมด 4 ขั้น โดยใช้ วิธีการสืบค้นอย่างแรกในขั้นแรกคือ ขั้นที่ 1 ครับ ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัยสนใจใคร่เรียนรู้ นะครับ ขั้นที่ 2 เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องครับ ขั้นที่ 3 เรื่องราวที่ค้นพบ ก็จะเป็นขั้นตอนการสรุปข้อมูลที่ได้รวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆโดยนำมาเรียงลำดับ เหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลานะครับ และขั้นที่ 4 การนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือนะครับในขั้นที่ 4 นี้ก็จะนำข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่เราตั้งแต่สงสัยนะครับแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูล นะพอรวบรวมข้อมูลก็นำข้อมูลมาจัดเรียงนะเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวและให้สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนะครับ จนมาถึงขั้นที่ 4 ก็คือ นำข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่เราสงสัยรวบรวมมา นำมานำเสนอนะครับให้เรื่องราวมีความน่าสนใจและน่าเชื่อถือเป็นไปได้นะครับทั้งหมด 4 ขั้นตอนนี้นะครับก็คือวิธีการที่ ค้นหาสืบค้นข้อมูล นะที่เป็น เรื่องราวสำคัญนะครับเป็นเรื่องราวสำคัญ ที่เกี่ยวกับ โรงเรียนและชุมชนส่วนสำคัญที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูล มีประโยชน์อย่างไรและสำคัญอย่างไรนะครับ คือ เราใช้ความรู้การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเนี่ยสามารถที่จะนำใช้ต่อยอดนะครับในเรื่อง ต่างๆด้านต่างๆได้นะครับจะทำให้นักเรียนรู้จักโรงเรียนชุมชน นะอาจจะเอาไปต่อยอด ในของเรื่องชุมชนอื่นๆนะครับหรือสิ่งที่เราสนใจอีกทั้งยังเป็นการฝึกฝนทักษะ ในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะครับต้องใช้ความเพียรพยายามรวมไปถึงการติดต่อสื่อสารกับผู้มีความรู้ที่อยู่ในโรงเรียน หรือในชุมชนนะครับที่เราต้องการอยากจะได้ข้อมูลหรือเหตุการณ์สำคัญของข้อมูลที่เราต้องการเนี่ย เราก็เข้าไปติดต่อกับคนที่มีความรู้ด้วยกิริยาวาจาที่น่ารักเรียบร้อยนะครับ ฝึกการพูดการเจรจา นะครับ ฝึกให้แก้ปัญหาเราสงสัยตรงไหนเราต้องแก้ปัญหาตรงไหนนะครับคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ทำไมถึงพัฒนาถึงเรื่องของคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยข้อมูลบางอย่าง อาจจะเป็นการขัดแย้งกับเพื่อน กับคนอื่นๆที่ได้รับฟังข้อมูลที่เราได้นำเสนอนะครับ แล้วเขาอาจจะไม่ตรงใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำข้อมูลของเรา นะทำเรื่องราวของเราเนี่ยให้มันน่าเชื่อถือนะและเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือประโยชน์หลักๆของ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญ นะครับทบทวนอีกรอบก็คือวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนในชุมชนจะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอน แล้วใน 4 ขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มจาก 1 คือความสงสัยนะครับ ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะที่เราสงสัยสนใจที่จะเรียนรู้นะครับ อย่างที่ 2 ขั้นที่ 2 ก็คือ หาแหล่งข้อมูล นะหรือขวนขวายค้นคว้าข้อมูลรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับที่เราสงสัยนะครับ และอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องราวที่ค้นพบได้ก็นำข้อมูลมาจัดเรียงข้อมูลให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เชื่อมโยงเรื่องให้ได้จากอดีตมาปัจจุบัน แล้วก็สุดท้ายก็คือขั้นที่ 4 นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจและเป็นจริง นะครับ ที่น่าเชื่อถือได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะนำพาไปสู่ที่งานที่ครูจะมอบหมายให้ เดี๋ยวไปดูงานกันครับ เรามาดูที่งานเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกก็เหมือนเดิมครับงาน เดี๋ยวครูจะ ลงไฟล์ที่สามารถปริ้นได้นะครับสำหรับคนที่ปริ้นไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้ ใช้กระดาษ A4 เหมือนเดิม กระดาษขนาด A4 หรือว่ากระดาษสมุดนะครับ ที่เหลือใช้ก็ได้ นะ คัดลอก แบบนี้ลงไปนะครับ คัดลอกโจทย์ทั้งหมด คัดลอกส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 นะครับ แบบนี้ลงไปเลย นะทำให้เหมือนครูนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครปริ้นได้ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนตอบได้เลยนะครับ ใครที่ไม่มีเครื่องปริ้นไม่เป็นไรครับก็สามารถใช้สมุด กระดาษสมุดก็ได้นะครับคัดลอกแบบนี้ลงไปเลยนะครับ เรามาเข้าสู่ในเรื่องของ การทำงานครับ ในส่วนของใบงานชิ้นนี้เนี่ย จะมี ส่วนหนึ่ง นะครับส่วนที่1กับส่วนที่2จะมีทั้งหมด2ส่วน เรามาดูส่วนแรกก่อน ให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ มี2ข้อข้อที่1ครับ วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนมีกี่ขั้นตอน นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขลงไปตรงนี้เลยว่ามันมีกี่ขั้นตอนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครจำที่ครูบอกได้นะครับก็จะตอบได้หมดเลยนะครับในข้อที่2คือวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับข้อที่2เนี่ยมันจะเชื่อมโยงจากข้อที่1เพราะฉะนั้นข้อที่1ตอบมีกี่ข้อ ตรงนี้ก็จะมีข้อตาม เท่ากับข้อที่1นะครับสมมุติว่า ครูอูตอบ6ขั้นตอนมี6ขั้นตอนใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมี6ขั้นตอนครับ เขียน1ขั้นตอนแรกเป็นอะไร ขั้นที่2คืออะไรขั้นที่3จนถึงขั้นที่6อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง ส่วนที่1เสร็จแล้วส่วนที่2ครับ ในส่วนที่2ให้นักเรียนสรุปประโยชน์ของการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญนะครับ จะสังเกตได้ว่าครูไม่เอาคำว่าของโรงเรียนและชุมชนมาเพราะว่า ในส่วนประโยชน์ของการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญเนี่ย มันสามารถที่จะ นำไปใช้กับทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ ประโยชน์ในส่วนนี้เนี่ย สรุปสั้นๆออกมาว่าประโยชน์ของการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญ นะครับ มันมีอะไรบ้างแยกออกมานะครับเป็นแผนภาพความคิดหรือเรียกว่า mind mapping นั่นเอง นะครับครูได้บอกประโยชน์ ของการสืบค้นเหตุการณ์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ลองแกะออกมาหรือว่าใครนึกออกสมมุติตัวอย่างอย่างแรกก็ได้ นะ ครูยกให้1ตัวอย่าง เป็น ขีดออกไปตรงนี้แล้วก็อาจจะบอกว่า ทำให้เรา มีความ ทำให้เรา มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะครับด้วยตนเองแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็น ทำให้เรารู้จากการแก้ไขปัญหาด้วยตนเองแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ลองไปคิด นะแล้วก็วิเคราะห์ลงมา ว่า เราได้ประโยชน์จาก การเรียนครั้งนี้อะไรบ้างนะครับ สรุปประโยชน์ลงมา แล้วก็เขียนลงใน Mind Mapping นี้นะครับ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูอูในแชทเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะครับครูอูก็ขอตัวลาไปก่อน รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิด -19 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ